จงนั่งจงนอนให้เป็นสุข เราอยู่ในฐานะใดก็ตาม นั่งตรงไหนก็ตาม นั่งให้เป็นสุข บางทีที่นั่งเราสบาย แต่เราอาจจะคิดมาก เราอาจจะมีความกังวล องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราท่านได้ตรัสไว้ว่า ผู้กินคนเดียวไม่ได้สุข โยมมีอาหารเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนกิน หรือจิตใจเราไม่กังวล เราก็จะกินอาหารทานอาหาร ก็จะมีความอร่อยอร่อย เรานั่งอยู่ในฐานะใดก็ตาม ให้เราคิดว่าเราไม่นั่งอยู่ตรงนั้นนาน ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นนานๆ มันก็จะมีความร้อน หรือคนอื่นเขาก็ต้องมานั่งแทน เรามีฐานะอย่างไรก็ตาม อย่าไปยึดติด ในสถานที่ในความเป็นอยู่ในลาภยศสุขสรรเสริญ เพราะคนที่มีความสุข เดี๋ยวความทุกข์ก็มา หรือคนที่อยู่ในฐานะนั้นก็มีคนอยากจะมาเป็นในฐานะหรือแทนที่เรา เหตุนั้น เมื่อเราสูญเสียไปหรือเปลี่ยนฐานะไป เราก็ไม่ต้องมีความ ยินดียินร้าย เหมือนกับว่าเราเป็นเด็กเนี่ย เรามีความเจริญรุ่งเรืองโดยลำดับ มาเป็นเด็กเป็นทารกเป็นคนโตหนุ่มสาวแต่งงาน เราก็วัยชราวัยที่รอความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในฐานะใดฐานะหนึ่ง เป็นทารกอยู่ตลอดหนุ่มสาวอยู่ตลอด หรือแก่อยู่ตลอดก็ไม่มีความยุติธรรม เหตุนั้นมันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลง แม้แต่เงินทองในกระเป๋าของเรา ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเราตลอด เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่กระเป๋าคนอื่นเหมือนกัน เหตุนั้น เราเองเนี่ยจะต้องไม่ยึดติดต่อสิ่งต่างๆ เพราะการยึดติดเนี่ยทำให้เรามีความทุกข์มีความกังวลใจ ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ก็จะมีความรุ่งโรจน์โชติช่วงเหมือนกับดวงไฟที่สว่าง คนที่มีศีลมีธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็มีความโดดเด่น ถึงแม้จะมีความทุกข์ยากยุ่งยากลำบากใจ จิตใจก็มีความสุขจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน เราก็ควรที่จะต้องหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆให้กับตนเอง โดยที่ไม่ผิดศีลธรรม อย่าไปจำเจอยู่กับสิ่งเก่าๆ หรือมีความกังวล มีความวุ่นวายใจ พุทธเจ้าท่านได้สอนให้เราเนี่ยพัฒนาจิตอยู่เสมอ หรือสติมโตสถาปทัง ผู้เจริญสมาธิหรือ มีการพัฒนาจิตจะมีความเจริญทุกเมื่อ เราเจอคนเป็นจำนวนมากมายในแต่ละวัน เราก็ดูตามบุญตามกรรม เพราะคนเราเนี่ยมันมาตามบุญตามกรรม สิ่งที่เรารู้หรือคนให้ความรู้เราอาจจะทำให้เราเกิดความฟุ้งซ่าน แต่ความรู้ที่ให้ประโยชน์แก่เราก็คือคำสอนขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้า นั่นเป็นเรื่องแท้หรือเป็นของพระอริยเจ้า ซึ่งมีความแน่นอนมากกว่า คนที่แนะนำเราบางทีก็เป็นเรื่องของการทำมาหากิน เป็นเรื่องทำให้เราฟุ้งซ่าน เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ควรที่หาสิ่งที่เป็นสาระของชีวิต องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าผู้ใด หาสิ่งที่เป็นสาระย่อมได้สิ่งที่เป็นสาระ ใครเป็นผู้ที่มีสาระผู้นั้นจะตั้งอยู่ได้ ใครเป็นผู้ที่ ไร้สาระบุคคลนั้นก็จะอยู่กับสิ่งต่างๆที่ไม่ทน และทำให้เกิดความวุ่นวายใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากๆ ก็ควรที่จะต้องรู้เรื่องการปล่อยวางมาก เพราะชีวิตเราที่ผ่านมามันเก็บสิ่งต่างๆไว้มากมาย ถ้าเราไม่ปลดปล่อย ถ้าเราไม่วางบ้าง เราก็เก็บสั่งสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น เรื่องที่ให้เรามีความฟุ้งซ่าน มีความรำคาญใจ สักวันใดสักวันหนึ่งเราก็จะต้อง ทิ้งร่างกายนี้ไป เราก็เอาความไม่ดีไป เอาความกังวลไป เหตุนั้นการปล่อยวางหรือการรู้ถึงสิ่งที่เกิดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเป็นสิ่งที่ผ่านมาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีสถานที่ก็ดีอาชีพก็ดี เป็นเพียงที่มีความเกี่ยวข้องกับเรา <coughs> ตามบุญตามกรรม ถ้าเราไป ยึดเหนี่ยวหรือไปนึกถึงความหลังอยากจะให้เป็นอย่างเดิม มันเป็นไปไม่ได้ ความยินดีต่างๆ เราจะให้อยู่กับเรานานๆอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ หรือสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่อยากไปเจอ บางทีเราก็อาจจะต้องกลับไปเจออีกก็ได้ เหตุนั้นอย่าไปกังวล อย่าไปวิตก สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือล่วงหน้ามากเกินไป หรือความหลังอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันก็ย้อนกลับไม่ได้ อย่าไปคิดถึงไปกังวล นึกได้แต่เรื่องดีงาม เรื่องที่มีความภาคภูมิใจ เรื่องที่มีความสุขใจ อนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ จะเจ็บป่วยเมื่อไหร่ ทิ้งร่างไปเมื่อไหร่ เมื่อเราอยู่กับใครก็ตาม ก็ต้องปฏิบัติต่อคนนั้นให้ดีที่สุด ฐานะของเราจะเลื่อนไปเรื่อยๆ หมายถึงว่าเดี๋ยวความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายาย ก็เป็นชื่อสมมุติ มีความเกี่ยวข้องกันตามฐานะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราก็เคยเป็นมาแล้วในอดีตชาติ ก็แม้แต่เด็กตัวเล็กๆที่มันมาเกิดใหม่ มันก็เคยอาจจะเคยเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย มันก็ผ่านความเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก่อนเรา ฉะนั้นตรงนี้เราอยู่ในฐานะไหนก็ตาม เราก็ควรที่จะต้อง มีความรู้และมีความเข้าใจชีวิตว่าชีวิตเราเนี่ยกลับมาอีกแล้ว กลับมาเป็นมนุษย์อีกแล้ว กลับมาทุกข์อีกแล้ว กลับมาเกิด กลับมาแก่ กลับมาเจ็บ แล้วก็กลับมาตายกันอีก สิ่งที่จะทำให้เราพ้นได้ มีอย่างเดียวก็คือศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็รู้วิธีการปล่อยวาง ก็คือ แม้แต่ปัจจุบันเรารู้เรื่องอะไรเราเห็นอะไรสนใจเรื่องอะไร เราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น รู้แล้วก็วางให้หมด รู้แล้วก็วางไป รู้แล้วก็วางไป เหมือนกับเรายืนอยู่กลางน้ำ เมื่อมีสวะมีผักตบมีขอนไม้ลอยมา ถ้าเราไม่รู้จักหลบหลีก เหมือนกับปัญหาที่ท่วมทับมา เราไม่รู้จักปล่อยรู้จักวาง เราก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ คนที่มีความสุขที่สุดก็คือคนที่รู้จักปล่อยรู้จักวาง ไม่ยินดีไม่ยินร้าย จึงจะอยู่ในสังคมในโลกนี้ ยังมีความสุข สาธุ